ผมนายชัยทับทิม
ดิฉันนางสาววิภาโตวันเฮง
ดิฉันนางสาว nantaya เมฆครับ
มัธยมศึกษาปีที่5/2โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมนำเสนอครูโชคชัยประธาน ตัวอย่างที่2มีอยู่4ข้อนะครับ เรามาดูโจทย์กันเลยนะครับ
วิธีทำข้อ 1 16 ยกกำลัง1ส่วน4เท่ากับ4รูท16ข้อ 2 32 ยกกำลัง1ส่วน6เท่ากับ6รูท32ข้อ 3 ทั้งหมดลบ8ยกกำลัง1ส่วน3เท่ากับ3รูทลบ8ข้อ 4 64 ยกกำลัง3ส่วน2เท่ากับรูท64ยกกำลัง3เท่ากับทั้งหมดรูท64ยกกำลัง3นับด้วย
เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ